เรียนท่านประธานที่เคารพ ผมสมเกียรติถนอมสิน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานคร จากเขตบางนาและเขตพระโขนงพรรคก้าวไกลครับ วันนี้ผมขออภิปรายญัตติด่วน เรื่องขอให้สภาผู้แทนราษฎร ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญติดตามตรวจสอบการใช้งบประมาณ และติดตามมาตรการการแก้ไขปัญหา ภายใต้วิกฤตการณ์ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส โคโรนา สองพันสิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า ตามที่เพื่อนสมาชิกได้อภิปรายเกี่ยวกับพรก.เงินกู้ที่สูงสุดเป็นประวัติการณ์ไปแล้วเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมา ยังถูกตั้งคำถามครับถึงความมีประสิทธิภาพของรัฐบาล ที่ใช้รับมือกับการแก้ปัญหาความล่าช้าในการเยียวยาประชาชน ญัตติด่วนนี้ที่พรรคก้าวไกลเสนอ ตั้งคณะกรรมการวิสามัญนั้น จะแบ่งออกเป็นสองด้านหลักๆที่จะตรวจสอบครับในด้านแรกคือตรวจสอบการใช้งบประมาณ ด้านที่สองคือตรวจสอบมาตรการแก้ไขปัญหาต่างๆในด้านงบประมาณนั้นเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านได้อภิปรายไปแล้ว ผมจะขออภิปรายในส่วนของมาตรการการแก้ไขปัญหาต่างๆครับ ซึ่ง คณะกรรมการวิสามัญชุดนี้มีความจำเป็นต้องตรวจสอบมาตรการด้วย เพราะมีความสำคัญไม่แพ้กับการตรวจสอบงบประมาณทางด้านงบประมาณ ผมขอเป็นตัวแทนสะท้อนเสียงของประชาชนในฐานะสสเขตของกรุงเทพมหานครที่ได้รับผลกระทบของวิกฤตครั้งนี้ ในพื้นที่เขตบางนาและเขตพระโขนงมีความแตกต่างทางด้านเศรษฐกิจความเป็นอยู่ของประชาชนอย่างมากครับ มีตั้งแต่ เป็นพื้นที่ที่อยู่ ชายขอบรอบเมืองเข้าไปถึงในตัวเมือง มีทั้งชุมชนที่เป็นชุมชนแออัด บ้านธรรมดา หมู่บ้านจัดสรรเก่าแล้วใหม่ หมู่บ้านที่เป็นลักษณะหรูหรา ทาวน์เฮาส์ ทาวน์โฮม คอนโดมิเนียมเก่าใหม่ ใกล้ถนนใหญ่หรือแม้กระทั่งคอนโดมิเนียมที่ติดรถไฟฟ้า ทั้งหมดที่ผมกล่าวมาล้วนได้รับผลกระทบกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ทั้งสิ้น มาตรการที่รัฐบาลอ้างว่าออกมาเพื่อป้องกันการระบาดของโรคนั้น ก็ซ้ำเติมเข้าไปอีกโดยเฉพาะผู้ที่ลำบากและยากจนอยู่แล้ว แม้จะมีมาตรการเยียวยา ออกมา แต่ก็ล่าช้าและถือว่าเล็กน้อยไม่เพียงพออยู่ดีครับ มาตรการที่ออกมานั้นมีหลายด้านด้วยกันแต่ด้วยเวลาที่จำกัดนั้นผมจะขออนุญาต ยกตัวอย่างเพียงแค่สองมาตรการครับ มาตรการแรกที่ผมจะพูดถึงคือ มาตรการเกี่ยวกับ ด้านขนส่งสาธารณะ ทั้งรถเมล์รถไฟฟ้า รถมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มาตรการ Social Distance ที่ใช้กับรถเมล์นั้น ได้ให้ผู้โดยสารนั่งหนึ่งที่เว้นหนึ่งที่ ก็ดูเหมือนจะดีนะครับ แต่ว่าผู้โดยสารที่ยืนในช่วง ในช่วงที่ รัชอาวครับ ก็ต้องยืนเบียดกันอยู่ดีชิดกันอยู่ดีแล้วอย่างนี้จะป้องกัน โรคได้ยังไงครับถ้ามีผู้ใดติดเชื้ออยู่ในรถคันนั้น รถไฟฟ้าก็เช่นกันครับ ท่านประธานคงจะได้เห็นข่าวที่แชร์กันในโลกออนไลน์ว่า ผู้โดยสารยืนแน่นออกันตั้งแต่ที่ชานชาลาเมื่อเข้าไปที่รถไฟฟ้า ก็นั่งหนึ่งที่นั่งเว้นที่นั่งเช่นกัน แต่ผู้ที่ยืนนั้น ยืนชิดกันจนแทบจะหายใจลดต้นคออยู่แล้วครับ หนำซ้ำยังมีข่าวมาว่าทางผู้ให้บริการรถไฟฟ้าจะ ลดในช่วงนั้นนะครับจะลดเที่ยวลง ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาที่ตรงข้ามกับที่ควรจะเป็นเพราะว่าควรจะต้องเพิ่มความถี่และเพิ่มเที่ยวเพื่อระบายคนออกในพื้นที่ได้มากที่สุดนะครับ อีกด้านหนึ่งคือมอเตอร์ไซค์รับจ้าง เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องโจ๊กขบขันที่ผมไปลงพื้นที่แล้วก็เจอพวกพี่วินนะครับ เขา มักจะพูดกับผมว่าในวินเดียวกันน่ะทำไมถึง ได้เยียวยา ห้าพัน บาทอีกคนไม่ได้สสครับเนี่ยผมขับวินมาต้องหลายปีแล้วทำไมผมไม่ได้ ห้าพัน บาทเพื่อนที่มาขับทีหลังเนี่ยได้และยังมาหาว่าผมเป็นเป็นเกษตรกรด้วย เรื่องนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าพี่วินนั้นเขาลงทะเบียนอย่างถูกต้องหรือไม่ เรื่องนี้สำคัญครับผมเคยหารือกับท่านประธานไปแล้วในส่วนของการใช้เทคโนโลยีเพื่อแก้ไขปัญหาวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ก็ มีผลบ้างพอสมควรเพราะว่าทาง ทางเขตเองก็มีการเปิดรับลงทะเบียนวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง มากขึ้นจากที่แต่ก่อนต้องรอเป็นช่วงๆเป็นปีๆ แต่ก็ยังถือว่า น้อยอยู่ดีครับผมได้ตั้งกระทู้แยกเฉพาะถามนายกรัฐมนตรีนะครับแต่ก็ปิดสมัยการประชุมไปเสียก่อนจนป่านนี้ก็ยังไม่ได้ตอบในราชกิจจานุเบกษา มีแต่เพียงหนังสือที่ตอบกลับมาว่าเกิดความล่าช้าในการตอบครับซึ่งผมจะต้องติดตามและผลักดันเรื่องนี้ต่อไปครับในมาตรการที่สองที่ผมจะพูดถึงก็คือร้านค้าร้านอาหาร ที่ มาตรการ Social Distancing นั้น ในช่วงแรกนั้นให้ทางร้านค้าเนี่ยขายของได้เฉพาะขายอาหารได้เฉพาะที่ซื้อกลับบ้าน ก็ดูเหมือนเป็นการดีครับ ร้านค้าถึงแม้ว่าจะได้รายได้ลดลงก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีเมื่อมีมาตรการผ่อนคลายออกมาที่ให้ร้านค้า ประชาชนที่ซื้อร้านอาหารเนี่ยเข้าไปนั่งทานที่ร้านได้แต่ก็ต้องหนึ่ง หนึ่งโต๊ะนั่งได้หนึ่งคน เรื่องนี้ก็มีเสียงบ่นประชด ออกมาให้ทราบนะครับ ซึ่งประชาชนไม่เข้าใจผมเองที่เป็นสสก็ไม่เข้าใจเหมือนกันครับว่าทำไมเราที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันขับรถออกมาคันเดียวกันเมื่อเข้าไปนั่งที่ร้านกลับต้องแยกโต๊ะกันนั่ง เมื่อทานเสร็จ ก็ขึ้นรถคันเดียวกันกลับไปที่บ้านคันเดียวกัน ผมพูดเพื่อให้เห็นภาพนะครับแต่จะไม่ขอออกความเห็นในด้านนี้ผมอยากจะเล่าให้รัฐบาลได้ฟังในเคสที่ผมไปลงพื้นที่ แบ่งปันเจลแอลกอฮอล์เมื่อเดือนที่ผ่านมานะครับหน้าบริเวณวัดวชิรธรรมสาธิตหรือหน้าตลาดวัดทุ่งนะครับแม่ค้าขายขนม อายุประมาณห้าสิบกว่าปีนะครับได้พูดคุยทักทายกับผมและถามว่า สส ระบบ เอ ไอ ที่รัฐบาลแจ้งว่าตรวจสอบ คนที่จะเยียวยา ห้าพัน บาทเนี่ยป้าว่ามัน มันใช่ เอ ไอ แน่เหรอป้าว่ามันเป็นระบบแรนดอมหรือเปล่า ทำไม ป้าขายของมาสิบกว่าปีเนี่ยทำไมถึงไม่ได้ทำไมบางคนได้ป้าไม่เข้าใจ ผมได้ฟังแล้วก็ เห็นใจนะครับแล้วก็แอบ ชื่นชมว่าคุณป้าติดตาม ข้อมูลข่าวสารทางการเมืองและบรรยายได้เห็นภาพใช้คำที่ทันสมัย เรื่องนี้ขอให้รัฐบาล กลับไปคิดด้วยนะครับ ในส่วนถัดมา จากมาตรการตัวอย่างที่ผมยกขึ้นมานะครับ เนื่องจากเวลาจำกัดจึงต้องยกแค่นี้ แต่ผมมีคำถามในใจที่อยากจะถ่ายทอดออกมาให้ผู้ที่อนุมัติมาตรการต่างๆได้รับทราบว่า ท่านเคยนั่งรถเมล์เคยขึ้น บี ที เอส เคยซ้อนวินมอเตอร์ไซค์หรือไม่ ไม่ใช่แค่ไปใช้บริการเพียงแค่ถ่ายภาพและลงข่าวออกมาอันนั้นผมถือว่าไม่นับนะครับ และท่านเคยใช้บริการร้านข้างทางหาบเร่หรือเปล่า ถ้าเคยใช้ ท่านก็น่าจะเห็นใจผู้ที่ยากลำบากเหล่านั้นออกมาตรการก็ควรจะนึกถึงและไม่ซ้ำเติม ผู้ที่ยากลำบากอยู่แล้วเข้าไปอีก ผมขอสรุปนะครับผมขอ เชิญชวนพวกเราทุกพรรคการเมือง ในฐานะสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ ยี่สิบห้า นี้ ควรจะมีมติ ตั้งคณะกรรมาธิการติดตาม ตั้งคณะกรรมาธิการวิสามัญ ติดตาม ตรวจสอบการใช้งบประมาณและมาตรการแก้ไขปัญหาในช่วงวิกฤตการณ์การระบาด โรคติดเชื้อไวรัสโควิด สองพันสิบเก้า นะครับ ผมคาดหวังเป็นอย่างมากครับ ว่ารัฐบาลจะออกมาตรการ โดยคำนึงถึง ธุรกิจ เอส เอ็ม อี ประชาชนส่วนใหญ่ที่มีรายได้น้อย มากกว่ากลุ่มธุรกิจรายใหญ่ น้อยรายที่มีรายได้มาก ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ